ตอนที่ สามสิบหก เมื่อสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ปรากฏตัวออกมาแม่นางมู่หยางก็ไม่แปลกใจว่าทำไมสัตว์อสูรรอบๆข้างบริเวณแถวนี้ถึงได้หายไปแบบนี้ เพราะนั่นถือว่าพวกมันก็อาจจะถูกงูยักษ์ตัวนี้กินเข้าไปแล้วและงูยักษ์นี้ก็เริ่มที่จู่โจมเข้าหาพวกเขาทั้งสองหวังห้าวเริ่มทำการจู่โจมเข้าหางูยักษ์ตัวนี้แม่นางมู่หยางก็เริ่มจู่โจมงูยักษ์ตัวนี้เช่นเดียวกันหวังห้าวก็ตัดสินใจที่ใช้ทักษะจู่โจมจิตวิญญาณจู่โจมเข้าหางูยักษ์ตัวนี้และด้วยการสั่นสะเทือนของการต่อสู้ของพวกเขาก็ทำให้ชายหนึ่งตนได้สัมผัสได้ถึงการต่อสู้นามของเขาก็คือกวนอูในระหว่างนั้นหวังห้าวก็สามารถสังหารงูยักษ์ตัวนี้ลงได้แล้วและตัวของเขาก็ได้รับบางสิ่งบางอย่างมาส่วนที่ได้แม่นางมู่หยางในตอนนี้นางได้รับบาดเจ็บนางก็ได้กล่าวให้หวังห้าวจงออกไปจากสถานที่นี้เพราะในสถานที่นี้ในไม่นานจะต้องมีคนมาที่นี่อย่างแน่นอนหลังจากนั้นต่อมาหวังห้าวก็ตัดสินใจที่ทำการบ่มเพาะพลังจิตวิญญาณของเขากับสิ่งที่เขาได้รับมาเมื่อครู่นี้และสิ่งนั้นมันก็ปรากฏปฏิกิริยากับเม็ดพันธุ์แห่งความโกลาหลในตอนนั้นเองจู่ๆกวนอูได้ปรากฏตัวออกมาและดูเหมือนว่ากวนอูกับแม่นางมู่หยางพวกเขาทั้งสองจะรู้จักกันกวนอูเริ่มทำการจู่โจมเข้าหานางอย่างรวดเร็วและกล่าวไปว่าข้าไม่คาดคิดว่าการที่ข้าไม่ได้พบเจอเจ้านานมาทำให้ทักษะของเจ้าได้เพิ่มมาแบบนี้ในตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญของหวังห้าวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ทว่าแม่นางมู่หยางต้องปกป้องหวังห้าวเอาไว้เพียงเท่านั้นในระหว่างนั้นทั้งสองฝ่ายก็ยังคงเข้าไปเผชิญหน้าการต่อสู้กันต่อไปกวนอูได้กล่าวถามออกไปว่าเจ้าไม่อยากจะรู้อย่างนั้นหรือว่าในตอนนี้รูเอ๋ออยู่ที่ใดหากว่าเจ้าอยากจะรู้ข้าก็จะบอกเจ้าโดยที่ข้านั้นได้นำพาเขามาเล่นสนุกที่นี่กับพี่น้องของข้าใครจะไปคาดคิดว่าการหยอกล้อเพียงแค่สองสามครั้งก็ทำให้ตัวของเขาได้ตายไปซะแล้วด้วยคำพูดของมันในตอนนี้ก็ทำให้แม่นางมู่หยางรู้สึกโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมากและพยายามที่โพยพุ่งการจู่โจมเข้าหากวนอูในทันทีโดยที่ความแข็งแกร่งของนางไม่สามารถต่อสู้กับกวนอูได้เลยแต่ทว่าในตอนนั้นเองในขณะที่กวนอูกำลังจะหันไปสังหารที่ด้านหวังห้าวแต่ก็ต้องพบว่าหวังห้าวได้หายตัวไปซะแล้วก่อนที่หวังห้าวจะปรากฏตัวออกมาอยู่ที่ด้านหลังของเขาและกล่าวไปว่าเจ้าตามหาข้าอยู่อย่างนั้นหรือและหวังห้าวก็ตัดสินใจที่ประเคนหมัดเข้าไปสู่ใบหน้าของมันในทันทีจนทำให้ตัวของมันกระเด็นถอยกลับไปทั้งสองฝ่ายเริ่มเข้าไปเผชิญหน้าการต่อสู้แต่หวังห้าวก็ใช้ทักษะสายฟ้าในการจู่โจมทางด้านกวนอูมันก็ทำให้กวนอูไม่เข้าใจทั้งที่ระดับของหวังห้าวอยู่ต่ำกว่าตัวของเขาทำไมพลังวิญญาณของหวังห้าวถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้อย่างไรก็ตามหวังห้าวก็สามารถจัดการกับกวนอูได้อย่างง่ายดายยิ่งนักและหวังห้าวก็ได้กล่าวให้แม่นางมู่หยางจงสังหารตัวของมันทิ้งไปซะด้วยความโกรธแค้นนางก็ตัดสินใจที่สังหารกวนอูทิ้งไปในทันทีส่วนทางด้านชายที่สวมใส่หน้ากากและหญิงสาวในตอนนี้ก็ได้มุ่งหน้ามาดูรูปแบบอันชั่วร้ายทั้งห้าอยู่ การรวบรวมพลังวิญญาณที่ชั่วร้ายที่ปรากฏคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปถึงห้าประการ โดยที่คุณสมบัติของมันได้แก่โลหะไม้น้ำไฟและดินและดูเหมือนว่ามันจะสามารถควบคุมจิตวิญญาณได้อยู่ โดยที่รูปแบบพวกนี้นางได้ทำขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อเอาไว้จัดการกับหวังห้าวโดยเฉพาะ ส่วนทางด้านชายที่สวมใส่หน้ากากก็ได้กล่าวไปว่านายท่านท่านไม่ต้องกังวลข้าจะต้องนำพาตัวของหวังห้าวมามอบให้กับตัวของท่านได้อย่างแน่นอนตอนที่ สามสิบเจ็ดแม่นางมู่หยางในตอนนี้นางต้องการที่แก้แค้นแทนรูเอ๋อนางต้องการที่จะสังหารทางด้านฉันเทียนซานหั่นมันเป็นชิ้นๆไปซะหวังห้าวก็ได้กล่าวห้ามตัวของนางเอาไว้และกล่าวไปว่าเจ้าไม่ควรที่จะทำแบบนี้ข้ารู้จักเจ้าดีเจ้ามีบุคลิกที่เรียบง่ายและเป็นคนที่บริสุทธิ์และจิตใจดีแต่ในตอนนี้ตัวของเจ้าปรากฏความเกลียดชังเจ้าไม่ต้องกังวลเลยแม้แต่น้อยการแก้แค้นในครั้งนี้ข้าจะเป็นคนชำระความแค้นให้กับเจ้าเองแต่เจ้าจะต้องสัญญากับข้าไว้หลังจากที่แก้แค้นเสร็จสิ้นแล้วเจ้าต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและปลดปล่อยความเกลียดชังนี้ทิ้งไปซะด้วยคำกล่าวของหวังห้าวในตอนนี้ก็ทำให้แม่นางมู่หยางได้ร้องไห้ออกมานางไม่คาดคิดเลยว่าหวังห้าวจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นขนาดนี้ หลังจากนั้นต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานแม่นางมู่หยางก็ได้หลับไปและหวังห้าวก็ได้เรียกมังกรน้อยออกมาและกล่าวให้เจ้ามังกรน้อยจงสอนทักษะการต่อสู้ให้กับเขาหลังจากนั้นมันก็ทำให้หวังห้าวได้รับความเจ็บปวดยิ่งหนักเจ้ามังกรน้อยก็ได้กล่าวไปว่าหากว่าเจ้าในตอนนี้ไม่สามารถทนต่อไปได้แล้วก็จงหยุดการขัดเกลาของเจ้าซะเถอะอย่างไรก็ตามหวังห้าวยังคงไม่ยอมแพ้เขาตัดสินใจทำการบ่มเพาะพลังจิตวิญญาณและควบคุมคาถาแต่แค่ว่าก็ไม่คาดคิดว่าหวังห้าวจะสามารถทำมันได้สำเร็จในเวลาอันสั้นเพียงเท่านั้นในเช้าวันต่อมามู่หยางก็ตัดสินใจนำแผนที่ที่เคยพบกับกวางหวูในตอนนั้นออกมาและก็ตัดสินใจเดินตามแผนที่นั้นไปเมื่อเจ้ามังกรน้อยได้เฝ้ามองแผนที่นั้นดีๆมันก็ทำให้ตัวของเขาจำได้ว่าปรากฏถ้ำดงซานที่ดูเหมือนว่าจะซ่อนอยู่ในตอนนั้นเองจู่ๆหวังห้าวก็สามารถสัมผัสได้ถึงอันตรายเขาก็ตัดสินใจที่เข้าไปหลบซ่อนตัวในทันทีหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พบเห็นใครบางคนแต่ว่าเมื่อได้พบเห็นก็ทำให้เขารู้สึกตกใจไม่น้อยเพราะคนที่เขาพบเห็นในตอนนี้ก็คือแม่นางหลิงเหยาหลังจากที่นางได้พบเจอหวังห้าวในตอนนี้นางก็ได้กล่าวให้หวังห้าวจงรีบออกไปจากสถานที่แห่งนี้โดยเร็วที่สุดในระหว่างนั้นจู่ๆก็ปรากฏกลุ่มชายปริศนาที่ปรากฏตัวออกมาหวังห้าวก็ได้กล่าวให้ทั้งสองจงหลบหนีไปเสียก่อนแต่ทว่าชายหนึ่งตนในกลุ่มของพวกมันก็ได้กล่าวว่าข้ารอการต่อสู้นี้มันนานมากแล้วมันก็ได้ทำให้พวกเขาทั้งสองได้เข้าไปเผชิญหน้าการต่อสู้ต่อกันแต่ทว่าทางด้านชายชุดฟ้าก็ไม่คาดคิดเลยว่าหวังห้าวจะแข็งแกร่งขนาดนี้จนในท้ายที่สุดชายชุดฟ้าตัวนั้นก็ดูเหมือนว่าจะถูกสังหารไปซะแล้วหลังจากนั้นต่อมากลุ่มชายปริศนาก็ยังคงจู่โจมหวังห้าวต่อไปแต่ทว่าก็ไม่ปรากฏผู้ใดที่สามารถทำสิ่งใดต่อหวังห้าวในตอนนี้ได้เลยมันก็จะทำให้ตอนนี้หลงเหลือเพียงแค่ชายปริศนาเพียงผู้เดียวเท่านั้นหวังห้าวก็ตัดสินใจที่กล่าวไปว่าในตอนนี้ได้เวลาตาของเจ้าแล้ว และหวังห้าวก็ทำการโพยพุ่งการจู่โจมเข้าหาชายคนนั้นในทันทีและเพียงเสี้ยววิเท่านั้นชายคนนั้นก็ถูกสังหารไปซะแล้วในตอนนั้นเจ้ามังกรน้อยก็ได้กล่าวไปว่าข้าบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าอย่าใช้พลังพร่ำเพรื่อแบบนี้ทำไมเจ้าถึงไม่ฟังข้าแต่ทว่ามันก็ทำให้หวังห้าวหมดสติลงไปในทันทีตอนที่สามสิบแปดในเวลาต่อมาในตอนนี้แม่นางมู่หยางและแม่นางหลิงเหยาทั้งสองก็ตัดสินใจที่ช่วยกันในการดูแลอาการของหวังห้าวตอนนี้ในจิตวิญญาณของหวังห้าวตอนนี้ถึงแม้ว่าเจ้ามังกรน้อยจะไม่เข้าใจการทำงานของทักษะนั้นได้อย่างชัดเจนแต่ในทุกครั้งที่หวังห้าวได้ใช้มันทักษะนั้นก็จะทำให้พลังจิตวิญญาณของเขาลดลงอย่างรวดเร็วทางด้านเจ้ามังกรน้อยก็เริ่มทำการรักษาอาการบาดเจ็บของหวังห้าวตอนนี้มันก็ทำให้หวังห้าวในตอนนี้ก็เริ่มที่จะทำการดูดซับพลังจิตวิญญาณซะแล้วส่วนทางด้านชายปริศนาที่สามารถรอดชีวิตกลับไปได้นั้นมันได้เข้าไปกล่าวรายงานต่อเฉียนซานว่าตัวของข้าไม่รับรู้ว่าทำไมหวังห้าวถึงปรากฏพละกำลังมากมายขนาดนั้นในระหว่างนั้นจู่ๆเทียนจุนได้ปรากฏตัวออกมาและเฉียนซานก็ได้กล่าวไปว่าในตอนนี้ข้ายังคงไม่สามารถที่นำพาหวังห้าวมามอบให้กับตัวของท่านได้เลยเขาแข็งแกร่งเกินไปเมื่อเทียนจุนได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดสินใจที่ทำร้ายพวกมันในทันทีและกล่าวไปว่าพวกเจ้าช่างไร้ประโยชน์ยิ่งนักในตอนนี้ดงซานกำลังจะเปิดออกมาเราจะไม่ให้หวังห้าวทำลายแผนการของพวกเราเป็นอันขาดพวกเจ้าทั้งหมดจงรีบกลับไปสังหารตัวของมันสาซึ่งคำกล่าวของพวกมันในตอนนี้ก็อยู่ภายใต้สายตาของแม่นางมู่หยางที่เฝ้ามองอยู่ส่วนที่ด้านหวังห้าวในตอนนี้เมื่อตัวของเขาได้ฟื้นกลับมาแล้วแม่นางหลิงเหยาก็ได้ดูแลอาการของเขาเป็นอย่างดีในระหว่างนั้นแม่นางมู่หยางก็ได้มุ่งหน้ากลับมาและบอกให้ทุกคนจงพักผ่อนซะเถอะในตอนนี้จงเก็บแรงเอาไว้ก็เนื่องจากว่าศัตรูของพวกเราปรากฏอยู่ทุกๆที่อยู่แล้ว ในขณะที่นางทั้งสองได้หลับไปในตอนนั้นหวังเฮาก็กลับตื่นขึ้นมาและตัดสินใจที่มุ่งหน้าไปสังเกตสถานการณ์โดยรอบตอนนี้ ส่วนทางด้านชายปริศนาในขณะที่พวกมันกำลังทำการเดินสำรวจอยู่นั้นจู่ๆพวกมันก็ถูกหวังเฮาสังหารในทันที ระหว่างนั้นแม่นางหลินเหยาก็ได้มุ่งหน้าตามหวังเฮามาเช่นเดียวกัน หลังจากที่หวังเฮาได้เห็นแบบนั้นก็ได้จับตัวของนางเอาไว้และกล่าวให้ตัวของนางจงอยู่เงียบๆซะแต่ทว่านางก็ไม่สามารถอยู่เงียบได้เลยก็เนื่องจากว่านางไม่เข้าใจว่าทำไมหวังเฮาจะต้องทิ้งนางเอาไว้แบบนั้น มันก็ทำให้เสียงของนางในตอนนี้ได้ทำให้กลุ่มชายปริศนารู้ตัวตนของพวกเขาในเมื่อปิดบังไม่ได้แล้วหวังเฮาก็เลือกที่ปรากฏตัวออกมาและเข้าไปเผชิญหน้าการต่อสู้กับพวกมัน ทั้งสองก็ได้เข้าไปเผชิญหน้าการต่อสู้กันแต่ทว่าด้วยพลังที่เหลือล้นของหวังเฮาในตอนนี้ก็สามารถสังหารพวกมันได้จนหมดสิ้น และแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหนนิยายเทพบรรพกาลซีซั่นที่หนึ่งจนติดตามตอนต่อไปเท่า